สวัสดีค่ะ และตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Trip or Eat นั่นเองค่ะ และสำหรับครั้งนี้นะคะ เราไปเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะสนุกโปกฮาขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเราถ่ายกันด้วยกล้อง GoPro นั่นเองนะคะ อาจจะทำให้ภาพและเสียงยังไม่ชัด ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ
เรากำลังจะไปสนามบินดอนเมือง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เราก็จะไปที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะคะ เราก็จะไปเจอกับคิงคองนะคะ คิงคองได้หลุดออกมาจากป่าเพื่อมาต้อนรับช้างของผมนะ ถือว่าเป็นนิมิตหมาย
มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นการแบบว่ารักษาธรรมชาติโดยแท้จริง
ตอนนี้เรามาถามความรู้สึกคนที่เพิ่งได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะคะ
จริงๆเคยขึ้นมาตอนที่2 ขวบไปออสเตรียกับแม่มาแต่ว่า ก็จำอะไรไม่ค่อยได้นี่แบบมาเที่ยวกับ เวลาไปประเทศไหนจำทวีปด้วยเหรอ ถ้าไม่จำก็เงียบหน่อยขอร้อง
เฮ้ยเกาหลีนี่อยู่ยุโรปหรือว่าเอเชีย
เอเชีย
Listen. Every time I see you looking at me, I've been hoping you were feeling that spark. 'Cause I need to know you feel the same thing. But how do I say, how do I say, girl? And I wanna just a little more time. I've been dreaming, girl, of making you mine. I've been thinking how I wanna come clean. I'm falling in love. You got me falling in love. But I'm just nervous, babe. What can I tell you? Baby, I want you. I just want to scream. I'm falling in.
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่จากภาพที่ผู้ชมเห็นนะคะ คือเรานั่งกันอยู่บนรถกระบะค่ะ ซึ่งมีของเต็มไปหมดเลยนะคะ เราจึงได้ไปเปลี่ยนรถก่อนที่จะเดินทางไปแม่กำปองต่อค่ะ
ก็เราเปลี่ยนรถนิดหน่อยนะคะ และนี่คือ
เหมือนแมนมาก
แมน แมนมากเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วนี่คือกล้วยของว่างของแววค่ะ
แมนมาก เราเป็นชะนีหนึ่งเดียวในดงช้าง
เป็นมนุษย์และเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชม
เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรม ไม่ไหวกับกล้วยแล้ว
ในระหว่างทางนะคะเราได้แวะร้านอาหารชื่อเฮือนใจหยองค่ะ ซึ่งร้านที่นี่นะคะจะมีอาหารเหนือเต็มไปหมดเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม นอกจากนี้นะคะข้างหลังร้านเนี่ยยังมีจุดแสดงภาพศิลปะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
เป็นร้านที่มีอาหารเมืองเยอะมากๆเลยค่ะตอนนี้เรากินอิ่มแล้วเราจะไปดูฮอสินใจย่อง
ขนาดว่าฮอสินจริงเหรอ อุ้ยมั่วเพชรซี่
เพื่อน
อาหารมื้อที่ผ่าน อาหารมื้อที่ผ่าน ว้าว อุ้ย อาหารมื้อที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ น้ำพริกหนุ่ม เอ้ยน้ำพริก น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมู
อร่อยที่สุดเพราะว่า
ฟรี
นี่ทำอะไร
ดูค่ะคิงคองหลุดออกมาค่ะ
ค่ะก็นี่เป็นหอศิลป์ของร้านอาหารที่นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าที่นี่ค่อนข้างสวยมากเลยนะคะเนี่ย อะไรนะคะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
บอกว่าอยู่นี่แล้วรู้สึกเหมือนแบบชาติที่แล้วก็เลยถามว่าชาติที่แล้วเคยเป็นปลวกตรงนี้ใช่ไหม
นาคีอ่ะ
ใบเตยอยากอยู่ใต้น้ำค่ะ
คุณทศพล
คางคกอึ่งอ่าง เป็นหมด
ไอ้แพรเราเป็นสัตว์น้ำเหมือนกันมึงคือ mermaid
เอาได้
กูคือพญานาค
แต่วันนี้สัตว์ทุกตัวจะพาคิงคองไปส่งป่าค่ะ
เราอยู่ในระหว่างทางกำลังจะไปแม่กำปองค่ะ ผิดก็ได้
ไปทานทองหลอดก่อนแล้วค่อยไปแม่กำปอง
โอ้ดูดิมีปลาที่ ชื่นสุดๆเลยคุณผู้ชม ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ซี่ทำไมเล็งเก่งจัง
อ๋อแว้นเก่า
อย่าชมอย่าชม
อุ้ย เรามีคนขับคนเก่งนะคะ เป็นแว้นเก่าจากเชียงใหม่
ใช่ กูไม่เหลือภาพหน้ากี่ก้อนดิ รูปนี้ดิ
ดูข้างหลังให้หน่อยพอยัง
พอพอ
และนี่คือที่พักของเราในคืนนี้นะคะ คือทานทองหลอดนั่นเอง ตั้งอยู่ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ มีที่พักให้เลือกถึง 12 แบบเลยทีเดียว พวกเราได้เลือกบ้านทานทอง ข้างในที่พักจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ บ้านทานทองแห่งนี้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่นและโต๊ะกับข้าวแยกให้ด้วย รับรองเลยค่ะว่าถ้ามาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเนี่ย จะต้องสนุกแน่นอน และตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปกันต่อที่น้ำตกทานทองค่ะ
ช่วง เมาอีไอ เรากำลังจะเมาเรื่องของเด็กชายชื่อไอกันนะคะ
ตอนแรก กูไม่เห็นเว้ยแต่อยู่ดีๆกูได้ยินเสียงแบะอย่างงี้กู มันเป็นแบะเหมือนอะไรน้ำตกใส่อะไรสักอย่างอ่ะกูเลยหันไปมองและอีจูกับใครไม่รู้ก็โอ้ย
คือมันไม่ใช่
แบบโอ้ย
สภาพแบบว่ากอดคอไปแล้วคือกอดแกมือเพราะว่ากลัวอยู่ข้างหลังแล้วมันอาจจะลงไปข้างหน้ากูต้องกอดมันอย่างเงี้ยเราอีกันกับอีนิงมันก็หิ้วปีกอ่ะแล้วอีใหญ่ก็แบบเอออย่างเงี้ยแล้ว
เออ ข้าง
ดี
กูต้องกอดมันอยู่อย่างเงี้ยมึงแล้วก็
คนลุกอ่ะเราไม่นะ
ดีแล้วที่มึงมันหันหลังให้มึงแล้วกับมันหันหน้ากอดกับมึงแล้วมันอ้วกนี่กูอยากรู้สภาพเลย
แบบว่า จะนั่งร้องไห้ตรงนั้นเลย
อ้วกไปแล้วอ้วกแล้วเรียกอ้วกสมใจเขาอะ
ไอ้กูสนใจเขา
เขาเรียกอ้วกสมใจเขาอะ
แล้วกูเกลียดสุดคือการเป็นกะหรี่อ่ะ เราดูผู้ชายทุกคนที่เดินผ่านอ่ะยายจะแบบ
กูแบบไม่ได้เลยไม่ได้
มึงมันคือจิตสำนึกของมันอ่ะจะมีโต๊ะ VIP ที่มีผู้ชายหล่อๆคนหนึ่งแล้วยายเขาเดินผ่านแล้วก็
เดือ ก็เมื่อวานกูขับมาไม่รู้มันพูดจริงพูดเล่นที่มันบอกว่ามึงแบบอย่างกูขึ้นรถเอ้ยขึ้นเครื่องบินก็อยากนั่งถึงหน้าต่างมองหน้าต่างใช่ปะกูขอนั่งริมทางเดินนะพวกกูก็ขยันขยอไม่อีจูก็แบบเออกูชอบฉี่บ่อยกูจะนั่งริมทางเดินกูถามเลยถามว่ามึงทำไมต้องนั่งริมทางเดินก็เวลาผู้ชายเดินผ่าน
โอ้ย
เออ
อีเนี่ย
เครื่องบินไม่มีผู้ชายหรอก
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาที่ something I don't know นะคะ
ซับแวร์
ที่ ที่คุณตาของเพจบอกว่าเป็นรีสอร์ทที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ
ซึ่งเรามาดูข้างๆเรามาดูข้างๆรีสอร์ทกันมาดู
แต่บรรยากาศก็เออดีแล้ว
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศ
ถ้าเป็นรีสอร์ทก็
นี่มีลำธารค่ะ เราสามารถเล่นได้ อันนี้ก็จะเป็น ภูเขา
เหลียงซานนี่คือภูเขาเหลียงซานนะคะ
เนี่ย ซานหี
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รีสอร์ทที่แม่กำปอง แต่ว่ามันยังสร้างไม่เสร็จค่ะ
มาเที่ยวแม่กำปองกัน ทำอะไรกันคะ
แกของแกอาหารกินนะคะ ทำไมขาดเหรอ มันน่ากินนะ
ไอ้หยุดทำหน้าอย่างนั้น ทำอะไรคะ เฮ้ยอีอ้วนบังว่ะเฮ้ยอีอ้วนบังว่ะ
น้ำใสมากๆเลย อยากดูไหมว่าน้ำใสขนาดไหน จุ่มลงไปสิคะ
ใช่หาดูได้ยากนะคะกับการที่
เอาไหมไปสิ
คิงคองจะขึ้นมานั่งรวมกับมนุษย์ค่ะ
มาไหม ไอ้เต้ยมีปัญหา เดินขึ้นมาประมาณ10 ก้าวจากตรงนี้ แค่นั้นแหละ เหนื่อยไม่ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ถูก
เหนื่อย
แล้วก็เลยจะอยู่กันเพียงเท่านี้ค่ะ
แค่จะอยู่กันเท่านี้
ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ เรามีภาพประทับใจโดยคุณไอซ์กับเสียงเพลงร้องแสนไพเราะเพลงนี้ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่วันที่ 2 ที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ตาโลกไปไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม